ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนกุดจิกตอยเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อว่าขึ้นนี่นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 367 480ครับเลขล่างก็ออก 74เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนกุดจิกที่ผู้โศกผู้หมานบ่น้อพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนกุดจิก ขับบนล่างวิ่งรูด7ตัวเดียวพี่น้อง มันเป็นเด่น72 71เนาะพี่น้องเนาะออก74ครับ74เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ เอาไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไผบ่โชคบ่มันครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ก็สิ10กว่าตัวคือเก่านะพี่น้องแต่ว่าก็มีตัวเน้น นะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนกุดจิก บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 9ตัวเดียวนะครับ ก็ว่าจับคู่ก็จิหลายตัวเด้อพี่น้องเด้องวดนี้43 07 95 91นะครับ 94 98 32 57นะครับ 67 42 52 43 12โหลหนึ่งพอดีพี่น้อง โหลหนึ่งพอดี ครับแต่ว่ามีเน้นในพี่น้องเนาะเน้นสองหางบ่หลาย95 94ครับเน้นสองหางพี่น้อง เอาพิจารณามึงเด้อพี่น้องเนาะหลายเกินตัวหลายตัวคนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มสิบอกเพิ่นอยู่ดอก หลายๆก็เล่นยากเนาะพี่น้องเนาะจักจะเอาตัวใดพ่อแต้มเข้าใจอยู่ เอาจังใดก็คือติดเก้าล่ะพี่น้อง ครับติดเก้าก็มี95 91เด้อพี่น้องเด้อ94 98นะครับติดเก้าเลขบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ1 2 3 4หาง นะครับเพราะว่าเพิ่นเด่นเก้า นะครับ ครับ เด่นเก้า 95 94 91 98 4หางพี่น้องเลขติดเก้า นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนกุดจิกเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม